ทีนี้พอเรารู้ ว่าพืชมันใช้กรดอะมิโนเป็นตัวขั้นตอนสุดท้ายในการเลี้ยงตัวเอง จากกลูโคสฟรุกโตสแป้งแล้วกลายเป็นกรดอะมิโนเราก็ ทำกรดอะมิโนขึ้นมา18ชนิดที่มันชอบอ่ะ กรดอะมิโนที่ทำให้มันโตอ่ะ อยู่ในนี้ ยังไม่พอนะ พอมันกินกรดอะมิโนหมดสมมติฉีดไปหมด 4-5 วันมันกินหมดแล้วมันกินอะไรต่อ เราก็เลยต้องใส่ธาตุอาหารหลัก3ก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมใส่เข้าไปด้วย เสริม รอง3ก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันอยู่ในนี้ด้วย เสริมอีก8ก็คือเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโบรอนโมลิบดีนัมคลอรีนนิกเกิลใส่เข้าไปด้วย แล้วคุณสมบัติพิเศษตรงนี้มันมีสารคีเลต ผมพูดเอาไว้ตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมว่าเปลือกนอกมันน่ะ ข้างบนน่ะ epidermis เนี่ยมันมีหน้าที่กันไม่ให้น้ำเข้า กันไม่ให้น้ำระเหยออก แต่ถ้าฉีดตัวนี้เข้าไปมันสามารถซึมเข้าไปใน คิวติเคิลหรือคิวตินเมื่อซึมเข้าไปปุ๊บก็ไปเจอ เขาเรียกว่า palisade มีโซฟิลตัวที่มี เม็ด ระรงเข้าวัตถุหรือว่าตัวสร้างสารสีเขียวอะฮะเม็ดคลอโรพลาสอะมันก็ไปเจอกัน ไอตัวคลอโรพลาสก็ได้อาหารนี่ไงฮะ ได้กรดอะมิโน แล้วก็ได้ธาตุอาหารหลักรองเสริมพอกรดอะมิโนกินไป 3-4 วันมันเริ่มหมดใช่ไหม แต่พืชมันปรุงอาหารแล้วอ่ะมันมีหลักรองเสริมปรุงมันก็สะสมเป็น น้ำตาลเป็นแป้ง เอาไว้สำหรับย่อยเป็นกรดอะมิโนกินนั่นแสดงว่าเรามีทั้งอาหารจานด่วนและอาหารสำหรับ เหมือน save เหมือนซื้อของมาเก็บไว้ ตุนเอาไว้เห็นไหมครับ ฉะนั้นในนี้มันจึงมีครบไงมีทั้งจานด่วน กับจานไม่ด่วนก็คือรอให้สังเคราะห์แสงแล้วเป็นแป้งแล้วก็เอามากิน อันเนี้ยคือคุณสมบัติที่ผมอยากจะคุยให้ฟังว่าพลัสวันเนี่ยเขามี แล้วก็มีตัวที่ลด ประจุบวกลบในใบไม้ก็คือคีเลต นะ ตัวนี้ สารคีเลตชั้นดีนะครับ EDTA เนี่ยตัวเนี้ยนะเป็นสุดยอดเลย นี่คือในพลัสวัน ส่วนกรดอะมิโนอีกตัวหนึ่งกลุ่มหนึ่งซึ่ง ขยายลูกขยายผลทำให้ขั้วเหนียวทำให้น้ำหนักเยอะรสชาติสีสันดีก็อยู่ในนี้ มันแยกกันทำฉะนั้นเวลาท่านปลูกพืช หว่านเตรียมดิน ไม่ต้องไปหว่านตอนปลูกหรอกครับหว่านเลยหว่านก่อนล่วงหน้าแต่ถ้าไม่ทันค่อยว่ากัน หว่านเตรียมดินด้วยตัวนี้พอเริ่มปลูกใช้ตัวนี้ตั้งแต่เริ่มจาก5 ซีซีตอนที่เป็นต้นเล็ก ฉีดมาจนถึง10 ซีซี 15 ซีซีแล้วแต่ขนาดของต้น พอมันเริ่มเป็นสาวเราต้องการดอกก็เอาตัวนี้นะครับใช้ ไม่ต้องไปหาแคลเซียมโบรอนนะแคลเซียมโบรอนที่บริษัทเราก็มีมันชื่อเอฟพัท บอกให้เขาหน่อย มันขวดสีชมพูเอามาใช้ร่วมกับตัวนี้โอ้โห ดอกทะลักลำพังตัวนี้มันก็ออกเยอะแล้วล่ะแต่ถ้าหลายคนบอกอยากได้เยอะเอาตัวนั้นมาช่วย เป็นอย่างนี้ อันเนี้ยฉีดบ่อยไหมก็แล้วแต่พืชนะฮะ ท่านฉีดไปบางที4 วัน 5 วันฉีดก็ได้แต่ถ้ามันงามอยู่ก็ดูสัก9 วัน 10 วันไม่เป๊ะหรอกครับ มันไม่เหมือนไปหาหมอหมอบอกไปวันไหนต้องวันนั้นไม่ใช่ อันนี้7 วันวันนี้ไม่ว่างก็เอาพรุ่งนี้มะรืนนี้แล้วแต่เอาตามสะดวก นะครับฉีดบ่อยก็ดีเพราะปุ๋ยน้ำพวกนี้หนึ่งมันเข้าตรงเข้าเยอะ เห็นไหมฮะเข้าตรงเข้าเยอะเข้าได้ทันที และจำเป็นไหมจำเป็นเพราะถ้าให้ทางใบเนี่ยมันจะได้กินเร็วมาก เข้าทันทีมันก็ทำให้ดอกออกเยอะทำให้ใบใหญ่ใบหนาเตรียมใบแล้วก็ลูกมันก็ออกเยอะคุณภาพของผลผลิตมันก็ได้เยอะนะฮะ หนึ่งมีคุณภาพสูงสองได้เยอะ ลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิต รสชาติดีก็โอเคเลย เห็นไหมครับนี่คือที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนี่คือความจำเป็นในการใช้ทางดินร่วมกับทางใบ นะครับก็หวังว่าทุกๆท่านจะเอาไปใช้นะครับกับ อาชีพของท่านนะครับแล้วก็เทปนี้ก็ไปเปิดให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับได้ดูกันเขาจะได้เข้าใจนะครับ และถ้ามีอะไรข้องใจไม่เข้าใจก็ ถามเข้ามาที่ไลน์ได้เลยครับยินดีนะครับ